ไปที่ทางเกาหลีเกาใจกันบ้าง
ครับ
สำหรับพระเอกเกาหลีสุดฮอตคนนี้ค่ะ คุณซงจุงกิค่ะ คนนี้ต้องบอกว่าฮอตจริงๆ แล้วก็หล่อจริงๆ แล้วก็ส่วนผลงานของเขาเนี่ยโอ้โห แต่ละเรื่องค่ะทุกคนค่ะเป็นกระแสหมดเลยนะคะ แล้วก็มีซีรีส์ที่เพิ่งจบไปค่ะอย่าง Reborn Rich นะคะ เรื่องนี้นี่กระแสตอบรับโอ้โหดีมากๆนะคะ ถึงขั้นเป็นเรตติ้งสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของปีนี้เลยค่ะ แล้วก็เป็นเรตติ้งนะคะ อันดับที่สองสำหรับซีรีส์ของประเทศเกาหลีใต้ตลอดกาลเลยทีเดียววิปังเนาะ
ครับ
ดีมากเลยค่ะทุกคนค่ะอยากให้ทุกคนได้ไปดูกันใครที่โหเป็นทีมที่ต้องรอดูให้จบก่อนเหมือนดิฉันเนี่ย <laughs> ให้ให้ซีรีส์จบก่อนเนี่ยก็จบแล้วนะ รีบไปดูกันได้เลยนะคะ แต่นอกจากเรื่องผลงานของเขาต้องบอกว่าในเรื่องของหัวใจก็ทำให้พวกเรา <laughs> อกหักกันเป็นแถวๆค่ะทุกคน จริงๆต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยอกหักกันเป็นว่าเล่นเลยนะ น้ำใบบัวบกไม่พอตั้งแต่ต้นปียันท้ายปีค่ะทุกคน เมื่อทางต้นสังกัดนะคะ ออกมายืนยันข่าวลือค่ะ ระหว่างคุณซงจุงกินะคะ ที่กำลังคบหากับแฟนสาวตาน้ำข้าวนอกวงการเป็นเรื่องจริงนะคะ เป็นสาวอังกฤษค่ะที่มีอายุมากกว่าหนึ่งปีนะคะ โดยทางค่ายเนี่ยเขาก็บอกว่าคุณซงจุงกิเนี่ยได้พบกับผู้หญิงที่เขามีความรู้สึกที่ดีด้วย หวังว่าทุกคนจะมองการพบกันของทั้งคู่ด้วยความอบอุ่น และทางค่ายจะขอบคุณมาก หากหยุดเผยแพร่ข่าวที่ยังไม่ได้รับการยืนยันออกไป ในส่วนของรายละเอียดอื่นๆ ขอให้เข้าใจว่าทางค่ายไม่สามารถให้รายละเอียดเพิ่มเติมได้ นอกจากเรื่องจริงที่ว่าทั้งคู่กำลังคบหากัน เออ จริงๆถ้าใครได้เห็นรูป ถ้าใครได้ไปดูคลิปหรือว่าอะไรต่างๆนะสวยหล่อเหมาะสมเข้ากันมากๆเลยค่ะ
ครับ
และสำหรับสาวข้างกายของคุณซงจุงกิค่ะ ก็คือคุณธัลดาคนนี้ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> ไม่เหมือนหรอ อ๋อ อันนี้เป็นเมอร์แบบว่าทำแล้ว <laughs> นะคะ ก็คือคุณเคที่นั่นเองค่ะทุกคน เป็นอดีตนักแสดงสาวชาวอังกฤษนะคะ เป็นลูกครึ่งค่ะ อิตาลีวัย สามสิบแปด ปีค่ะ เขาก็เคยฝากผลงานไว้ในอดีตก็คือหลายเรื่องเหมือนกันนะคะทุกคนค่ะ โดยเธอก็มีความสามารถ โอ้โห เป็นครูสอนภาษาอังกฤษนี่ ก็พูดได้ทั้งภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาอิตาลีนะคะ ก็ทำให้เธอได้เป็นครูสอนภาษาอังกฤษ แล้วก็ได้สอนภาษารักกันนั่นเองจ้า เออพี่มิวหวานน่ารักลงตัวกลมกล่อม เอ
อ่า
อ ส่วนภาพหวานๆนี่ฉันก็เชื่อว่า สิ้นปีนี้อาจจะได้เห็น เพราะว่าเขาก็ต้องมีภาพแบบเขาดงเขาดาวอะไรกันไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันค่ะ เขาบอกว่าอันไหน
วันจริงๆอ่ะวันที่ประที่แบบซงจุงกิไปรับรางวัลที่งาน
เออ
เอ เอ เอ
เออ
เออเขาก็ขอบคุณ manager ขอบคุณคนนั้นคนนี้แล้วเขาก็ขอบคุณแฟนสาวเขา
ขอบคุณคุณแฟนเขาแล้วก็มีมีชื่อน้องคุณน้องหมาเขาด้วยใช่ไหมเออ
อ่า
เขาเลยบอกว่าคุณซงจุงกิเป็นผู้ชายที่โรแมนติกมาก นี่น่ารักเนาะ
น่ารัก
การถูกเอ่ยชื่อ การเอ่ยชื่อถึงแฟนบนเวทีที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นทุกคนขามันเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ทางฝั่งของเขาเองก็รู้สึกโอ้โห ผู้ชายคนนี้ ให้เกียรติจังเลย รวมไปถึงแฟนๆเองที่ฟังก็แบบอื้อหือกำถึงแม้จะกำหมัดนะ
ครับ
<laughs> แต่ว่า แต่ว่าเราก็น้อมรับแต่โดยดี เอ
Okay.
อ